มาครับ โอ้ย ตัวนี้เป็นเงาพี่น้อง เปิด ครับผม โอ้ย ดอกงามๆ กำลังตะปุตะปิพี่น้อง มันครับนะ อุ้ย เป็นเงาพี่น้อง โอ้โห มึงจุ่มนี่ครับ คุณนะ เปิด สวัสดีครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาหาเลาะเก็บเห็ดขมพี่น้อง เห็ดขม เห็ดยูคานะครับผม ครับ มาหาเลาะเมืองครับ มื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใด สิได้บ่นะครับผม เห็ดเผาะกะเริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มเป็นดอกเฒ่าดอกแก่แล้วครับ บ่ได้ไปหาแล้วครับ หยุดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวกะเหลือหน่อไม้นะครับผม แล้วกะรอเห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดรวมออกนะครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยมาหาเลาะเมืองเห็ดขมก่อนพี่น้อง ได้ยินว่าเห็ดขม เห็ดยูคาออกพี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองนำกันนะครับ หนุ่มน้อยสิโชคสิหมานบ่พี่น้อง สิได้เห็ดขมเมือต้มก้อยบ่ครับผม ไปเมืองกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ ไปครับ กะต่าคู่ใจเฮาพี่น้อง ไป มาพี่น้อง หมุนมาฮอด ลอดมาฮอดกับเห็นแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย ดอกงามๆครับผม ครับ นี่ โอ้ย ดอกงามๆครับผม มาครับ อุ้ย ดอกนี้ซะมางามแท้ คุณนะ ครับผม โอ้ย คุณนะ กำลังงามพี่น้อง ดอกกำลังงามครับ ครับ ดอกกำลังตะเอพี่น้อง ครับ โอ้ย ดอกกำลังงามพี่น้อง กำลังตะปุตะปิพี่น้อง พุ่นนะ ดอกกำลังงามครับผม ไอ้ กำลังตะมุตะมิพี่น้อง คือกันกับหนุ่มน้อยล่ะพี่น้อง กำลังตาฮักครับผม <laughs> ดอกเห็ดขม เห็ดยูคานะครับ เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง พุ่นนะ มาครับ โอ้ย ตัวนี้เป็นเงาพี่น้อง เปิด พุ่นนะครับ ยกเงามาเลย อุ้ย ดอกงามๆ พุ่นนะ อยู่ข้างในพุ้นครับ ดอกก็บ่ถึงกับว่าดอกใหญ่ขาอวบปานใดนะครับผม นี่ ครับผม ทางบ้านหนุ่มน้อยมีแต่เห็ดผึ้งขมนะครับ บ่มีเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง มีแต่เห็ดผึ้งยูคาขมครับผม เห็นทางอื่นเพิ่นมีเห็ดผึ้งหวานนำพี่น้อง ออกอยู่นำกันกับเห็ดผึ้งขมนะครับ แต่ว่าบ้านหนุ่มน้อยบ่มีครับ มีแต่เห็ดผึ้งขมนี่แหละครับ เก็บ พี่น้องว่าเอาไปเฮ็ดเมนูใดแซ่บครับพี่น้อง หนุ่มน้อยว่าเอาไปต้มนะครับ ต้มแล้วก็มาก้อยพี่น้อง ก้อยใส่บักนาวครับผม เบิ่ง ป่าหญ้าพี่ มันเพิ่งออกใหม่นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกพี่น้อง มันเพิ่งออกนะครับ ออกยังบ่หลายดอกครับ พอได้เก็บกินครับผม อยู่ในเหอะไม้พี่น้อง ครับ ดอกก็งามอยู่ พุ้นนะ ครับผม ดอกกำลังเป็นตาฮัก ครับผม มึงจุ่มนี่ครับ พุ้นนะ ป๊าด มางามแท้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เก็บเลยครับ โอ้ย พุ้น ปาดตีนเพิ่นไว้นะครับ ให้เพิ่นเป็นเชื้อพี่น้อง ครับ โอ้ย ดอกสีม่วงเลยพี่น้อง พุ้นนะ เอา ดอกกับขาไปคนละทางแล้วครับ จุ่มนี่เงานี่พี่น้อง เบิ่งครับ ป๊าด ถ้าดอกใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับ จะงามเลยพี่น้องเอ้ย ขาคือสิอวบแฮงครับผม พุ้นน่ะ ดอกนี้ มึง ขา พุ้นน่ะ ครับผม ครับ ดอกขาอวบๆครับผม พุ้นน่ะ ครับผม นี่ โอ้ย เป็นเงาเลยพี่น้อง พุ้นนะครับ ครับผม โอ้ย ดอกงามๆครับ ครับนี่ โอ้ย ดอกนี้มางามเลยครับ พุ้นน่ะ สีม่วงเลยครับผม ป๊าด สองดอกนี่ครับ พุ้นน่ะ โอ้ย ขาเป็นขา ดอกเป็นดอกพี่น้อง ป๊าด มันครับ อุ้ย เป็นเงาพี่น้อง เนื้อ ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกหลุดแล้วพี่น้อง โอ้ย ขาอวบคัก ป๊าด พุ้นนะครับ จะแม่นอวบพี่น้อง ขา โอ้ย พุ้น ขาแบบตันๆเลยครับผม ครับ มันอยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง ป่าหญ้าอยู่ริมน้ำครับผม นี่ครับ ดอกกำลังงามพี่น้อง พุ้นนะ ครับผม โอ้ย ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย มึง โอ้ย มีดไปถืกไอ้ดอกเพิ่นหลุดออก พุ้นนะ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้อครับนี่ สีคือกันกับหญ้าพี่น้องเอ้ย ไปครับ ย่างเดินทางกลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานการเก็บเห็ดขมของหนุ่มน้อยมื้อนี้อยู่บ้านนะครับผม กลับบ้านกันครับ ครับผม นี่ครับ หนุ่มน้อยมาฮอดบ้านแล้วครับ เก็บออกใส่กระจาดพี่น้อง นี่ ผลงานการเก็บเห็ดขมเห็ดยูคาของหนุ่มน้อยมื้อนี้นะครับ ได้พอได้ต้มอยู่ครับผม นี่ครับ ได้กระจาดหนึ่งพี่น้อง พอได้ต้มครับ เห็ดยังออกบ่ทันหลายนะครับผม คนเก็บก็หลายกว่าเห็ดออกพี่น้องเอ้ย หนุ่มน้อยก็ได้มาพอได้ต้มพี่น้อง พอได้ต้มก้อยครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ ครับผม หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ